การวิเคราะห์ความรู้สึก คิมยุนนา ศิลปะการพูดให้เหมือนนั่งในใจคน เวลาที่เราซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าเข้าบ้านนั้น เราจะได้คู่มือการใช้งานเป็นเล่มๆ ซึ่งระบุข้อมูลจำนวนมากตั้งแต่การอธิบายสินค้าไปจนถึงข้อควรระวังในการใช้ โดยทั่วไปเรามักจะคิดว่าใครจะอ่านหมด แล้วเก็บใส่ลิ้นชักทันทีใช่ไหมคะ แต่ก็มีบางครั้งที่เราต้องมานั่งค้นหาว่าคู่มือนั้นอยู่ไหน เวลาที่สินค้ามีปัญหาหรือใช้ได้ไม่ดีเหมือนเดิม ส่วนใหญ่คู่มือก็พอช่วยได้ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้องพึ่งผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมคะ ความรู้สึกก็เหมือนกันค่ะ ต้องมีคู่ไว้ศึกษา แม้เราไม่อาจจะผูกชีวิตในแต่ละวันของเราไว้กับความรู้สึกได้ แต่ในยามที่รับรู้ได้ว่าความรู้สึกของตัวเองกำลังบิดเบี้ยวนั้น สาเหตุบางอย่างก็ต้องตรวจสอบให้ดี ความรู้สึกนั้นเกิดขึ้นชั่วขณะหนึ่ง ทว่าเมื่อศึกษาอย่างละเอียดแล้วจะพบว่าต้องผ่านขั้นตอนต่างๆมากมายจนกว่าจะแสดงความรู้สึกนั้นออกมาได้ และจบลงไป การจะหลุดพ้นจากการถูกความรู้สึกควบคุมได้นั้น เราต้องเข้าใจก่อนว่าความรู้สึกนั้นเกิดจากกระบวนการที่สมบูรณ์แบบ การเกิดขึ้น การรับรู้ การเป็นเจ้าของ การแสดงออก และการทำให้สมบูรณ์ ความรู้สึกต้องผ่านทั้ง ห้า ขั้นตอนนี้ได้แก่ การเกิดขึ้น การรับรู้ การเป็นเจ้าของ การแสดงออก การทำให้สมบูรณ์ ก่อนจะแสดงออกและหายไปมาพิจารณากันก่อนว่าในแต่ละขั้นตอนนั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และการตอบสนองที่ความรู้สึกคาดหวังจากเรานั้นคืออะไร ขั้นที่หนึ่ง การเกิดขึ้น ฉันรู้สึกอย่างไร การเกิดขึ้นคือสัญญาณที่ความรู้สึกนั้นส่งให้เรา เป็นการตอบสนองของร่างกายตามความรู้สึกที่เกิดขึ้น เมื่อได้รับสิ่งเร้า สมองจะค้นหาตัวตนของสิ่งนั้น แล้วร่างกายก็ตอบสนอง ก่อนจะประเมินว่าชอบหรือไม่ชอบ โดยจะแสดงออกด้วยหลากหลายวิธี เช่น หัวใจเต้นแรง มือสั่น ตาดำขยาย อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้น หน้าแดง ตัวสั่น แน่นหน้าอก ปวดท้อง เป็นต้น คนที่จับสัญญาณเหล่านี้ได้ดีจะตอบสนองว่าความรู้สึก ของเราที่เกิดขึ้นนั้นคืออะไรได้รวดเร็ว ผู้คนสมัยนี้ต้องตอบสนองเสียงรบกวนและสิ่งเร้าภายนอก จนไม่ทันได้รับรู้ถึงสัญญาณที่ร่างกายส่งมาจากภายใน ยิ่งคนที่ติดคาเฟอีนและนิโคติน น้ำตาลและแอลกอฮอล์นั้น ยิ่งไม่มีทางได้ยินเสียงของร่างกาย ร่างกายไม่ได้ทำหน้าที่ทางกายเท่านั้น แต่เป็นทางผ่านเพื่อรับสัญญาณความรู้สึกด้วย ถ้าร่างกายถูกปิดกั้น ก็ยากที่จะรับรู้ถึงความรู้สึกที่แท้จริงได้ การฝึกฝนให้ได้ยินเสียงสัญญาณที่ร่างกายส่งออกมานั้น ด้วยการทำสมาธิหรือโยคะก็เป็นเรื่องที่ดี ลองกำหนดสมาธิไปยังจุดต่างๆ เช่น จังหวะการหายใจ เหงือก การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิร่างกาย เสียงเต้นของหัวใจ และการไหลเวียนโลหิตเป็นต้น เพื่อกระตุ้นประสาทสัมผัสทางกายที่เราเคยละเลยด้วยเหตุผลที่ว่า ยุ่ง ลองหันมาสนใจสิ่งเร้าต่างๆ ด้วยการใช้เวลารับรู้ความรู้สึกทางกาย ใช้เวลาเฝ้ามองประสาทสัมผัสต่างๆของเรา ใช้เวลาค้นหาการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย แทนที่จะใช้เวลาไปกับการคิดด้วยสมอง ร่างกายพูดกับเราด้วยวิธีที่เงียบที่สุด เราจึงต้องตั้งใจฟังถึงจะได้ยินก้าวแรก เพื่อเป็นการสนิทกับความรู้สึกของตัวเอง ก็คือการรับรู้ว่าร่างกายของเรานั้นกำลังบอกอะไร ลองใช้เวลาเพียงสักครู่ ตั้งสมาธิ พุ่งสมาธิไปที่ร่างกาย และพยายามสังเกตสัญญาณนั้นดูค่ะ